ครับผมสำหรับอุปกรณ์ IoT นะครับ ที่ทำการเชื่อมต่อกับ iPhone นะครับ ที่เป็น iPhone ที่มีเวอร์ชัน iOS สิบหก ขึ้นไปนะครับ ให้ทำตามขั้นตอนอย่างนี้นะครับ นะครับ ทำได้ทุกตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้นะครับ หรือว่าอุปกรณ์ตัวอื่นนะครับ ใช้ใช้หลักการเดียวนะครับนะ step แรกนะครับ เรากดรีเซ็ตอุปกรณ์ก่อนนะครับ ให้ไฟไฟฟ้าเนี่ยกระพริบก่อนนะครับ แบบรวดเร็ว
ถอดมาปาก่อนแล้วเอามาใส่เส้นขวามือตัวเจ็ดแปดเก้าสามเส้นแล้วก็
ครับ คราวนี้ยังไม่เสร็จนะครับ คราวนี้ให้กดค้างอีก step หนึ่งนะครับ ให้ไฟไฟฟ้าเนี่ยกระพริบแบบช้าๆนะครับผม
ก็ประมาณแต่ว่าตอนนี้แปดเก้าเราต้องเข้าแปดเก้าไว้ นี่ไม่ได้
โอเคครับ ตอนนี้นะครับคือว่าอุปกรณ์พร้อมการเชื่อมต่อครับในโหมด AP แล้วนะครับนะ โหมดกระพริบเร็วๆเราเรียกว่าโหมด Easy นะครับนะ โอเคครับ จากนั้นเรามาที่สมาร์ทโฟนเลยครับ
มีสองปัจจัย
สิบสองโปรไหม
คือ
ทำไม
ว่าไฟเข้า ปัจจัยที่สองคือสาย สายที่เป็นเซนเซอร์
ครับ
ไอ้โพสยังไงก็ได้
เราก็บวกอุปกรณ์นะครับ ตามปกติเลยนะครับนะ Add device
ยังไงก็ได้ไอ้เหี้ยไม่มีทางหรอก
ครับ
ก็บอกว่าใช้สิบสามสามใช้ไม่ได้
เลือกที่เต้ารับไฟฟ้าวงเล็บ Wi-Fi นะครับ
ลอง Android แล้วใช้ได้
จากนั้นก็เช็คชื่อ Wi-Fi ที่เป็น สองจุดสี่ ให้ถูกต้องนะครับ รหัสผ่านให้ถูกต้องนะครับ กดถัดไป จากนั้นนะครับในหน้านี้สังเกตมุมขวาบนครับ เห็นไหม จาก Easy Mode นะครับ เราต้องเปลี่ยนโหมดเป็น AP Mode เท่านั้นนะครับ ถ้าเป็น iPhone กดโหมด AP ครับ
ยังไงก็ได้
จากนั้นกด Next ครับผม
แล้วกูใช้แอปอะไรเนี่ย
Next ครับ Confirm Next ครับ
นะ
ตอนนี้นะครับตัวแอปจะแนะนำเราว่าเดี๋ยวเขาจะเด้งเข้าไปหน้าตั้งค่านะครับ ให้เราทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่ชื่อว่า Smart Light นะครับผม
ใช่อันนี้มีสองปัจจัยนะครับก็คือถ้าเป็นไปได้อะอ่าเราเอาเซ็นเซอร์มาลองเปลี่ยน เราเอาทดสอบเซ็นเซอร์ตัวเนี้ยแล้วเราวัดวัดวัดไฟทั้ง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 ตัวแม่กับตัวลูกว่าไฟมันจะส่อง
Wi-Fi ครับ นี่ครับ Smart Light ตัวนี้นะครับ เราทำการเชื่อมต่อครับเลยนะครับ
เพราะว่า
พอมันเชื่อมอย่างนี้แล้วนะครับ ให้เรานะครับกดย้อนกลับไปในแอป HiView IoT นะครับผม จากนั้นอุปกรณ์นะครับก็จะ Auto Connect กันอย่างนี้เลยนะครับผม รอการเชื่อมต่อสักครู่นะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเรากดเสร็จสมบูรณ์นะครับ อ่าคราวนี้อุปกรณ์ก็ทำการครับเชื่อมต่อ เข้าแอปพลิเคชันเรียบร้อยนะครับผมอ่าประมาณนี้ครับการเชื่อมต่ออ่าเดี๋ยวลองปิด Wi-Fi นะครับใช้เป็น สี่จี ดูครับผม back กลับไปนะครับ แล้วก็ดึง refresh หนึ่งครั้ง โอเค กดเข้ามาครับ
ก็มา
อ่าถ้าเรากด A นะครับ A ต้อง trigger นะครับ คือมุมนี้อ่า A อ่า trigger B C โอเคครับ ประมาณนี้ครับผม
อ่าลองที่ดูที่